อืม เมื่อกี้เราออกจากห้องอาหารแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาคุณป้าดู นี่น้องบีมสอดสอดดูดิสวยไหม สวยไหมนี่ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำป้าป้าเคยอาบน้ำมาสระลงลงสระอย่างนี้ไหมเคยไหม
ไม่เคยไม่เคยอะ
ไม่เคยเอ้ยมีอยู่ช็อตหนึ่งที่หนึ่งที่ไหนนะ
บ้านทนายบ้านทนายไพศาล
เออแล้วอีกอีกอีกจุดหนึ่งที่น้องคิดพาเราไปอ่ะ ที่เราไปเล่นน้ำคืนอ่ะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
สระว่ายน้ำมาที่ไหนนะ โรงแรมอะไรนะวันนั้นอ่ะ
เอ่อหัวหินไหมที่นั่น
หัวหินป่ะหัวหินนะเนี่ยน้ำน่าอาบเลยป้าป้าลองลองลองเดินดูไหมลองเดินดูไหม
ก็ขึ้นไปเดิน
เอาเหรอเอาไหมอ่ะก็ลองเดินดูไงว่าเราเรามีความสามารถว่าเราเดินบนบนบนน้ำได้หรือเปล่า มาลองดูไหม
ดิฉันเป็นพยาบาลท่านมีความคิดค่ะ
อ่ะทำไมอ๋อมีความคิดเขาเป็นพยาบาลเขามีความคิดนะบอกให้เดิน
นี่มาสอนอย่างนี้พระสงฆ์บอกให้ไปบอกลูกจะเทศในวัด
บนนี้ เราจะดูที่ว่าเรามีความสามารถที่เดินเอ่อบนน้ำได้ไหมนะเขาบอกเขามีความคิดเขาเป็นนางพยาบาลมีความคิดไปไปว่าพูดอย่างนี้เหมือนไปย่านนี่โง่มากเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ตำรวจจะมากันเยอะเลย
พาไปนั่งถ่ายรูปดีกว่า
ป้าป้า ป้าไปไปเยอะนะเดิน
โอ้ย
ฝนตกเมื่อคืนไง ฝนตกแต่ที่นั่งไม่ได้นะป้านะ เจ็บตูดเจ็บตูด
ทำอะไรรู้ดีเจ๊จุกเป็น
บอกบอกว่าบอกบอกก็ว่าอีก
เจ๊จุกเจ้านะ มีแฟนเป็นตำเป็นผู้เป็นตำรวจใหญ่เยอะเลย
ฝนตกเมื่อคืนไง ก็เลยมีน้ำไอ้นี่หน่อย
คนทำไม่ถูกต้องพระสงฆ์เอามือสับเลยบอกจะตายเร็ว
โอ้ยมันเปียกมันนั่งไม่ได้
โอเค
เอฟ ซี เอฟ ซี คนไหนอยากเห็นป้ารัตนาขึ้นมาอยู่บนนู้นไหมถ่ายรูปเอ่อเอ่อรัวรัวหนึ่งมาเดี๋ยวจะพาป้ารัตนาขึ้นอยู่ข้างบนนี้เอารัวหนึ่งมา
อ่ะตอนนี้หนึ่งเริ่มรวมมา
อ่า
ไม่ต้องพูด
แล้วนะคะ
รวมอยู่นะ
มากอย่างนี้นะพระสงฆ์จะตายเร็ว
เออ มา เอฟ ซีให้กำลังใจเอฟ
คุยกับพี่มาโนดที่เป็นตำรวจมากันเยอะเลย
ซี เอฟซีเขาลุ้นเนี่ย ถ้าป้าขึ้นบนนี้ได้เนี่ยเอารัวหนึ่งมาเลยค่ะเดี๋ยวเอาป้ารัตนา
โอ้กูไม่ขึ้นหรอก
ตอน
ถ้าใคร อะมีไหม
มาเยอะเลยค่ะมาเยอะเลยใช่
รัวหนึ่งโอ้โหมีคนอยากให้ป้าขึ้นอยู่บนนู้นน่ะเนี่ยน้องรัวรัวหนึ่งหนึ่งมาบานเลยเนี่ยเนี่ยขึ้นไปอยู่บนบนนู้นน่ะ
มึงก็ขึ้นไปสิ ทางบ้านกูคนเยอะนะตำรวจก็มาบ้านกันเยอะเลย
บนนก ป้า ป้าเห็นนกมันนกมันยังขึ้นไปอยู่บนนู้นได้เลย
ไม่ต้องมาชี้แล้วกูรู้ดี
อ๋อจริงๆเนี่ยนกขึ้นอยู่บนนู้นได้เราต้องขึ้นได้สิป้า
มึงขึ้นไปสิกูไม่ขึ้นไม่ได้
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
เรียกชีวิตจริงนะจะพูด
เฮ้ยป้า
แต่คนแถวบ้านก็ถือปืนกันหมดเลย
ป้า เราช่วยกันเราช่วยกันขึ้นไปบนนู้นไง
กูไม่ช่วยมึงหรอก
เอาป้าขึ้นไปก่อนนะย่าดันดันตูด
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาพูดเลยนะอีนี่มันทำอะไรเธอนะ ตำรวจจะมากันเยอะเลยมันเพื่อนโนดน่ะ มันจะไปยิงมัน
ป้านั่งที่โต๊ะก็ได้
ป้านั่งนี่
จะไปไหนกันหรือเปล่าไม่ไปใช่ไหม
นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ก่อน
จ้า
โอเค โอเค ชีวิตจริงเดี๋ยวก็สวด บ้านเราตำแหน่งดี
ตอนนี้นะ เอฟ ซี จ๋าเป็นเป็นเป็นสระว่ายน้ำที่คุณรัตนาเขามานั่งรอรอหนุ่มเขาจะขอเล่นน้ำกับหนุ่มมานั่งรอหนุ่ม
เออพูดไปเถอะ
มานั่งอ่อยมานั่ง
ป้านั่งตรงนี้
พระสงฆ์มันจะตายเร็ว
อืมเขาเขา
ป้านั่งตีคู่กัน
กูจะบอกทางบ้านกูหมดเลยนะ
แล้วก็ถอยไปถอยไปเรื่อยๆแล้วก็โครมลงไปเลยนะ
พูดจาอย่างนี้บ้านกูตระกูลดีนะ
ถ้าไลฟ์นี้ตัดไอ้ถ้าคลิปนี้ตัดไปก็แสดงว่าตกน้ำไปแล้ว
ถ้าถ้า เอฟ ซี เห็นว่าพักพักหนึ่งไล่ไล่ไล่ไปเล่นนะโครมคือว่าไม่ต้องอะไรมากจาระบีลงลงสระ
แล้วทำพูดช้างเย็ดสองตัวนี้ให้หนัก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 
ถอยลืมไปลงสระไปเลย
ปาตังอะไร
อืม จาระบีเดินลงสระไปเลย อันเนี้ย มันเป็นมันมันเป็นคลิปอะไม่ได้ไลฟ์สดนะเลยไม่รู้ว่าใครได้คอมเมนต์อะไรมาบ้างก็เลยไม่รู้เลยว่าน้อง ปวราพรน้องแก้มหรือว่า
เดี๋ยวชีวิตจริง
เอ่อแม่ยู
เอ่อ
จะเล่นงานเลยนะให้คนมา
รี
ตอน
แอบ
จะคอมเมนต์อะไรนะ
นี้เบา ตอนนี้เบาเราเข้ามาแล้วนะคะ
อย่างอย่ามั่วอย่ามั่วแหมอันนี้คลิปอันนี้คลิปอันนี้คลิป ถ่ายคลิปให้ก็เลยอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ว่าจะมีใครเอ่อพูดถึงอะไรบ้างนะเราไม่รู้ตรงนี้ไง
สวัสดีพี่แคนดี้เกิร์ลค่ะ
เวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์เอาน้องแก้มสวัสดีจ้า
อ่าโอ้พี่ตอนนี้พี่มาริวันเข้ามาแล้วนะคะ
อ่าสวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ อ้าวบ่าวลาวป้าก็เข้ามาด้วยสวัสดีนะคะ นี่เราเราเหมือนเรามานั่งรอหนุ่มยังไงก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเหมือนเหมือนป้า
หืม
เรามานั่งรอใครเนี่ยรอหนุ่มแล้วรออะไร
ถ้าคุณพูดอย่างนี้นะพระบอกพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้จะตายเร็วนะ
เอ้า ป้า จุดตรงนี้มันจุดที่นั่งพักผ่อนเล่นน้ำแล้วป้ามานั่ง
ไปอ่ะ
แต่งเรื่องแต่งเหตุการณ์
ทำไมคะ
ขนาดนี้แล้วต้องนอนโพสท่าแล้วแหละ
อย่างนี้
ว่าท่าเหรอ
อืม
ป้า ป้าเรานอนเล่นกันดีกว่าป้า
ก็นอนไปสิ เดี๋ยวชีวิตจริงจะเล่าให้เจ๊จุกพัฒนาพี่โนดตำรวจมากันเยอะเลย
นอนเล่นไงป้า แป๊บเดียวป้า
เขาถือปืนสายเราอยู่เต็มเลย
ป้า โพสท่าเร็วป้า ป้า
ไม่นอนแล้วกูจะนั่ง
โพสท่าเขาเรียกโพสท่า โพสท่าถ่ายรูป
ไม่ต้องบังคับนะ
โพสท่าถ่ายรูปเฉยๆจริง
เดี๋ยวที่บ้านนะตำรวจมากันเยอะเลยบอกรัตนาใจเย็นๆผมจะแอบยิงมันให้ตายเลย
ๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยป้ามาทำตัวอย่างให้ดูนี่นี่มองมองอย่างเงี้ยนี่ นี่ เขาเรียกโพสท่านี่นี่หันมามองนี่ทำให้ดูนี่
มึงไม่ทำเป็นตัวอย่างกูนะ
เนี่ยโพสท่านี่ป้า เนี่ยป้าป้าเนี่ย
จ้ะ
โพสท่าถ่าย
ไม่หัวท่าอย่างมึงเลยควายดอง
โพสท่าถ่ายรูป
โอ้ยนี่ชีวิตจริงกูจะบอกเจ๊จุกนี่นะด้านในมโนด
ป้า จะทำหน้าปกไงส่งให้พี่มาโนดดูไง
ไม่ต้องหรอกนะ
นิดเดียวเองแป๊บเดียวอย่างเงี้ยป้า
พระสงฆ์พูดเลยนะเอาตีนกระทืบเลย
ป้าเนี่ยป้า ป้า นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่ออกก่อนนะนี่นี่นี่กัดกัดลิ้นปากด้วย
อีนี่ขอให้ตายเร็วตายเร็วตายเร็วเลย
ป้าอย่างเงี้ยป้าป้าหางมองได้ไหม
ดอก นี่ชีวิตจริงนะจะมีเพื่อนเยอะนะ
ป้าลองทำนี่ทำไงเอาเอาแมสออกดิทำแบบง่ายๆอย่างเงี้ย
ไม่ทำหรอกนั่งเฉยๆ
เนี่ยป้าป้าเม้มเม้มปากด้วย
อีดอกทองทั้งเย็ดตายเร็ว
ป้าเม้มปากอย่างเงี้ยป้าเม้มปากนี้เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยป้าลองทำนี่ทำนี่
กูไม่ทำนะ
ไม่โพสท่าเด็กที่จะขึ้นข้างบน
อื
ขึ้นข้างบนป้าว่าไม่ทำก็ต้องขึ้นนั่นจองนั่งตากแดดนะเอาแม่ออกก่อน
ม
ทำทำท่าแบบที่ย่าย่าพูดดิ
มึงมาทำท่าไอ้กูกูจะบอกทางบ้านหมดเลยให้แอบยิงเลยพี่โนดบอกงี้
ทำท่าถ่ายรูปอย่างเงี้ย เนี่ยเอาลิ้นเอาลิ้นเอามานิดนึง
ป้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันป้า
อย่างเงี้ย
เอามาเลย
เออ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 
ให้เหมือนเขาติ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยข้างๆอย่างเงี้ยอ่า
อีดอกเห็ด
เนี่ยอย่างเงี้ย
บ้านกูนะตระกูลดีนะ
ป้า ป้ารู้จักคำว่าเล็บเล็บออกมาหน่อยนึงป้าเอาเอาออกมาทำไมทั้ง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 อันล่ะ
มึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกบ้านกูดีนะอันนี้เป็นความสอนสอนที่ไม่รู้ตัวพระสงฆ์พูดเลยเอาตีนกระทืบเลย
นี่นี่นี่ดู ดูตัวอย่างดูใหม่ดูใหม่เนี่ยทำเนี้ย
โหตีเราเจ็บตรงนี้ตรงนี้เป็นแผล
ไม่ใช่ดูตัวอย่างโอ้โห ดูตัวอย่างเนี้ย
เดี๋ยวกูจะบอกให้พี่โนดยิงมึงเลยเพื่อนพี่โนดมาเยอะเลยที่บ้านน่ะ
เดี๋ยวอย่างเงี้ย
เขาบอกรัตนาใครมาสอนเธอไร้กาจมากบอกกับผมนะถือปืนให้ดูเลย
เอาใหม่ นี่ดูตัวอย่างเดี๋ยวเราจะไม่ขึ้นหมดแล้ว อย่างเงี้ย
อีดอกเห็ด
อันนี้ลองทำใหม่นี่ลองทำนี่เอาใหม่สิอย่าอย่าเอาออกมาเยอะจะลิ้นน่าเกลียดอย่างเงี้ย
มึงมาสอนเลยกูเลยเหี้ย
เอาลอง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 ดูลองดู
ไปเดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
พูดกัน
ป้าอย่างนี้เหมือนป้าจะกินเขาอะ
กินมึงแหละ
เหมือนจะกินคนเอาแค่ริมฝีปากเอาเอาแค่เพอไปเจอไปเจอนี่นี่นี่หน่อยพอไม่ต้องไม่ต้องแบบเยอะอะเนี่ยป้าดูใหม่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 
บ้านเราตำแหน่งดีๆนะตำรวจมากันนะ มาตีที่เจ็บนะนี่แผลตรงนี้
ดูใหม่ เนี่ย
อีสัตว์
อย่างเงี้ยเงี้ย
นั่นมาคุณกวักมือเรียกแล้วตำรวจ
ป้านิดเดียวเงี้ยอย่างเงี้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ใหม่เร็วๆได้ขึ้นบนเร็วๆมันร้อน
อีช้างเย็ด
เอาจะปากเงี้ย
เดี๋ยวชีวิตจริงจะ
ทำงี้น่ะ
เออจะเป็นเออจะเป็นนางแบบไหมเอามาเอาใหม่อย่างนี้เอางี้ได้อย่างเงี้ยเงี้ย
พูดทางบ้านให้ฟังหมดเลย มันต้องมาตบกูนะกูเจ็บตรงนี้นะ
เออเออนี่อันนี้นี่เนี่ยอย่างเงี้ยลองนี้เอาใหม่ใหม่ใหม่
อย่าทำให้กูดูนะ
ไปทำเงี้ย
ชีวิตจริงกูจะเล่าให้ทางบ้านฟังหมดเลย
เร็วเลยได้ขึ้นบนเนี่ยอย่างเงี้ยเอางี้เอาทำปากดิ
อ่ะไป เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันอ่ะไป
เออเดี๋ยวขึ้นบนแล้วเร็วมากมัน
เอ้ย เยี่ยมเยี่ยมมาก
พอแล้วนะเดี๋ยวตำรวจมาที่บ้านมึงเยอะเลยเขาบอกจะแอบยิง
อ่ะไป ไป ไปยาลาพี่พี เอฟ ซี ก่อน เราได้เวลาแล้ว
เหนื่อยวะ ได้ได้เหรอได้เหรออ้าวเดี๋ยวป้ายาขอลงไลฟ์ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกช็อตหนึ่งบนห้องจะให้ดูเอ่อห้องอะไรเขาเรียกห้องวีไอ
อย่ามาอย่ามาอย่ามาพูดตำแหน่งอะไรนะ
พี ใช่ไหม ห้องวีไอพี นะเออ
เดี๋ยวจะบอกพี่โนดเลยเขาบอกจะแอบยิง
อ่าถ้าใครสนใจเอ่อ โอ้ย
ใส่ลุงจิตอีกจะช่วยเราหมดเลย
ลืมเลยมา ใครใครสนใจปลาป่องดรพีนะคะน้ำปลาร้าปูม้าดรพี
พระสงฆ์พูดเลยที่วัด
กาแฟเพื่อสุขภาพน้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยาที่ฟันของดร รุ่นสไตล์ปากดีกลิ่นปากพัฒนาเหมือนเดิมนะจ๊ะสนใจจะสั่งมาในเพจหมอปลาปลาผ่องจะเจอพี่ปัดนะคะป้าป้าเขาหยุดห้าทีป้านะแล้วก็
มึงไหนกินปากไหนอีเหี้ยอีควายช้างเย็ด ไม่ใช่ไม่ต้องทำอย่างนี้นะ
ป้าเขาหยุดห้าทีป้าป้า
เดี๋ยวกูจะบอกเจ๊จุกทั้งหนานด้านในหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาป้า ขอขายขายของก่อนขอขายของแป๊บนึงนะคะใครใครจะมาเส้นเพชรบุรีนะจะมาหาป้ารัตนานะก็มาได้นะจ๊ะเอาสั่งวันนี้
อีดอกเห็ด
ป้า เอาไปเอาไป
เดี๋ยวคนเขาจะแอบยิงมึง
ป้า
นะ
พระสงฆ์บอก
เอา
ป้าบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซีก่อนเร็ว
งับงับเลยเอาฟันงับเลย
จ้าครับปิดปากก่อน
งับเลยป้างับเลย
เนี่ยกูจะพูดตำแหน่งกูนะให้บ้านฟังหมดเลยเจ๊จุกขนาดด้านอะไรมโนด
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาไปบายโชคดีนะ
บ๊ายบาย <laughs>
อ่าโชคดีนะ <laughs>